ใจขังเจ้าตอนที่7แล้วเอามาบอกข่าวดีว่าพิไลย้ายของกลับบ้านเรียบร้อยชวลากับพันแสงก็ดีใจคุณพี่มาอยู่ห้องแปรประเดียวก็รกซะแล้วสงสัยต้องออกโหนกระแสหน้าตาก็ดีแต่อย่างนี้ก็ไม่ไหวชวลาเลยจะเก็บห้องให้แต่พันแสงบอกไม่ต้องรีบเพราะเขาจะเข้าป่าไปบำเพ็ญเพียรเพราะช่วงนี้พี่แกไม่ค่อยมีกระจิตกระจิตคืนในหัวมีแต่สาวอาคมจะเข้าตัวสงสัยจะตายก่อนมีซัมติงชวลาถามว่าจะกลับมาที่นี่ไหมพันแสงบอกที่เขามาอยู่ที่นี้แค่ต้องการไล่พี่ไลกลับและหลังจากบำเพ็ญเพียรเสร็จเขาจะไปนอนที่ค่ายตัดมาที่พี่หมื่นเขาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใครรักเขาเลยจึงพยายามเรียกร้องความสนใจจากสายหยุดหมื่นพยายามจะข่มขืนสายหยุดแต่สายหยุดขู่ระวังอาคมของพันแสงจะเข้าตัวชิบหายแล้วตู่หมื่นดิ้นทุรนทรายพันแสงมานั่งสมาธิในป่าแต่ในหัวก็มีดเตสวาลาเราจะมาตายเพราะผู้หญิงคนเดียวไม่ได้หมื่นไม่เข็ดทีบอ้นซะคว่ำเห็นกำลังลูบไรสายหยุดทาครีมครับในเมื่อหมื่นทำร้ายอ้นไม่ได้เลยให้เงียมทำแทนหมื่นสั่งฆ่าอ้นขัดขืนกันอยู่สักพักเงียมพลาดจะแทงเขาดันโดนสะบัดมีดจนมีดบาดแขนสมควรสายหยุดให้อ้นหนีไปก่อนท่านหมื่นคงตามตำรวจมาจับอ้นแน่ส่วนสายหยุดจะตามไปอีกทีไม่ต้องเป็นห่วงพี่อ้นไปเล่าเหตุการณ์นะให้ชวาลาฟังชวาลาทนไม่ได้จึงบุกมาถึงเรือนหมื่นขู่ว่าเขาจะเอาอ้นเข้าตารางไม่งั้นเขาจะไม่หยุดแต่ชวาลาบอกเอาเลยเธอก็จะแฉทุกอย่างว่าพี่หมื่นทำอะไรกับพวกเขาบ้างก็เริ่มมีคนออกมาช่วยอ้นเพื่อสักขีพยานว่าอ้นเป็นคนดีแต่มึงก็เถียงกับพวกไม่สำนึกบุญคุณอาหารที่พวกมึงกินกันอยู่ก็เงินค่าสายหยุดพยายามคุยเกลี้ยกล่อมท่านหมื่นจนใจเย็นลงระเขาจะไม่เอาเรื่องก็ได้แต่อ้นต้องออกไปจากเรือนชวลายังขู่ด้วยว่าถ้าเงียมเป็นมือเป็นเท้าให้พี่หมื่นเดี๋ยวจะโดนเล่นของใส่ชวลามาบอกพันแสงเรื่องของอ้นมันคืออุบัติเหตุแล้วเธอก็ให้พี่อ้นมาอยู่ที่นี้แล้วได้ไหมคะคุณพี่มาอยู่ที่เรือนหึงก็หึงแต่ชวลาก็อ้อนขนาดนี้จะไม่ใจอ่อนได้ไงมือไม่พอใจที่อาหารรสชาติแย่มากเพราะเงียมเป็นคนทำเขาทำอาหารไม่เป็นส่วนคนอื่นท่านกับมื่นเขาไม่ให้ดูแลเพราะกลัวโดนวางยาเหงียมจึงต้องรับผิดชอบหลายอย่างแบบนี้ผมก็เหนื่อยคนเดียวสิครับเหงียมเสนอให้หมอผีถอนอาคมดีไหมขอรับหมอผีแก้อาคมให้ท่านหมื่นแสดงอิทธิฤทธิ์เอาของออกคืนให้พันแสงทางพันแสงก็รู้แล้วจึงใช้อาคมกลางบาเรียป้องกันทางด้านหมอผีก็ไม่มีปัญญาพอคนนี้วิชาอาคมแข็งแกร่งจริงๆแต่วันนี้ตูขอเกิดหน่อยละกันทางด้านพันแสงก็สู้กับพลังคลื่นเต่าลุ้นชิบหายยื้อไปยื้อกันมาทางด้านหมื่นก็อย่าให้ตูเกรงปากนานเดียวกรามค้างทางด้านหมอผีก็สู้พันแสงไม่ได้เลยถึงกับสำลักน้ำแดงเขาบอกมีวิธีเดียวคือต้องให้อาจารย์เขาช่วยแต่ไม่ติดต่อนานแล้วเบอร์โทรศัพท์ก็จำไม่ได้แต่ยังคนหนึ่งหลวงบวรทัศน์ช่วยพาเขาไปเจอหน่อยตัดมาที่พันแสงกำลังจับกลุ่มคุยกับละออมิ่งเปิดประเด็นเรื่องพี่อ้นว่าทำอะไรอยู่แล้วได้เจอแม่นางไหมทางพันแสงก็รอคำตอบใจจดใจจอมันแอบหึงเล็กน้อยละออก็บอกพี่อ้นไปทำนาตามที่พันแสงสั่งมิ่งถามต่อว่าแสดงว่าพี่อ้นยังไม่เจอกับแม่นางใช่ไหม ไอยงก็มาขัดจังหวะ จะให้ละออไปทำนู้นทำนี้ทางมิ่งก็ถามไม่หยุดจนพันแสงรำคาญไอยงถ้ามึงอยากได้แตงกวามึงก็ไปเอาเอง หรือจะแดกตีนตูคนกำลังจะฟังละออบอกทั้งสองกำลังอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เลยค่ะ ทางพันแสงก็ออกอาการหึงสุดๆ พันแสงจึงไปแอบดูชวาลา ทางด้านชวาลาก็กำลังพูดคุยเรื่องพันแสง พี่อ้นบอกเขาต้องรักแม่นางชวาลามาก แต่สำหรับชวาลาพันแสงคือพี่ชาย และชวาลาคิดว่าพันแสงน่าชอบผู้ชาย เห็นชอบบอกบทไม่สามารถรักกับผู้หญิงได้ ทางด้านพันแสงที่แอบฟังก็อ้าวตูเป็นสายเหลืองเฉย พี่อ้นเปิดประเด็นเรื่องหัวใจ ชวลาถามว่าคนเราต้องมีเนื้อคู่ด้วยหรอ อ้นบอกไม่ทุกคน แต่ทุกคนควรจะมีความรัก เช่นแม่นางเคยรู้สึกคิดถึงใครตอนตื่นไหม ชวลาบอกก็อ้นไง แล้วน้องที่เรือน กลัวว่าจะโดนทำร้ายรังแกไหม ดีว่าพันแสงฟังจบไม่งั้นอ้นโดนแน่ ตกดึกชวลาเห็นใครไม่รู้มาแช่อ่างกลางป่าที่ไหนได้เป็นพันแสง ชวลาพลาดตกอ่างแช่น้ำกันหวานฉ่ำพันแสงบอกว่าข้าเป็นผู้ชายไม่ได้ฝักใฝ่เพศเดียวกัน ก่อนจะเดินออกไป พระเอกของเราใจชื่นแล้วตื่นมาอย่างแรกที่ชวลาคิดถึงคือพันแสง ยิ้มหน้าแดงเลยนะที่แท้พอมีน้ำปู่เจ้าแสนคำมาหาหลวงบวร แต่คนของหลวงบวรไม่ต้อนรับพอหมอเลยเปิดประตูมิติไปบอกหลวงบวรให้เปิดประตูมาต้อนรับตูเดี๋ยวนี้ หลวงบวรก็ตกใจนี่ตูหลอนเปล่าเนี่ย ช่วงนี้กินนมอัดเม็ดเยอะ หลวงบวรออกมานั่งคุยกับพ่อปู่ก็ได้รู้ว่าทั้งคู่เป็นศิษย์แทนสีนิน พ่อปู่เล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟัง ว่าแทนสีนินเคยเป็นโจรป่า เป็นลูกของทาสพอถูกชนชั้นสูงเอาเปรียบมากๆเลย ไปฝึกวิชาอาคม หลวงบวรก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแทนสีนินอยู่ไหน เพราะปกติที่ติดต่อกันจะส่งมาแค่ดวงจิต ทันใดนั้นแทนสีนินก็ปรากฏตัว ทางสีนินที่เขารู้เลยจะจัดการเองขืนสู้กันโต้งๆพันแสงจะไหวตัวทัน ก่อนอื่นเลยต้องปลอมตัวเป็นหลวงบวรเพื่ออะไร ไอ้ไม่เข้าใจ ทางด้านหมื่นก็โดนแก้อาคม เสกลูกกลมเข้าปาก เป็นยาสะกดอาคมพันแสง ทางสีนินก็หลอกใช้หมื่น ให้แกล้งเป็นคนดี เขามีบางอย่างให้ทำพันแสงใช้พี่อ้นไปขายของที่ตลาดคนที่เรือนกำลังลำบากขายได้เท่าไหร่ เอาไปแบ่งกันพันแสงใจนายหล่อมาก พันแสงมาเช่าร้าน แต่พบคนงอนหนึ่งอัตราก็พี่อ้นเล่นรู้ใจชวลาไปหมด ทั้งคู่แฮปปี้มีความสุข มาที่พันแสงนั่งหน้าหงอย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวใจฟูเดี๋ยวใจแฟบ มันคืออาการของคนมีความรักพันแสงถอนหายใจ พันแสงถามอ้นว่าพอนอนได้ไหมอ้นบอกเหลือเฟือครับขอรับ ดีงั้นก็นอนที่นี่ล่ะ พันแสงส่งสายตาอาฆาต แต่พันแสงก็เปลี่ยนใจ ที่เรือนมีทั้งผู้หญิงและเด็กกลัวจะมีอันตรายข้ากลับพระเอกของเราก็งอนหนัก จนชวลาต้องถามว่าเธอทำอะไรผิดหรือเปล่า พันแสงไม่ได้บอกอะไรเข้ามาส่งชวลา และจะกลับไปค่ายทหาร อยู่ใกล้ก็เจ็บอยู่ไกลก็เจ็บนี้สินะคนที่ไม่ได้อยู่ในสายตา ทางชวลาก็เสียใจคิดว่าพันแสงโกรธเกลียด จบไปแล้วกับตอนที่7สนุกกันไหม